ผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็โอเควันนี้ผมไม่ได้มาแจกสคริปต์แบบ Blox Fruits นะครับแต่ว่าจะมาแจกสคริปต์ของทางด้านของ map ที่มันมีเนื้อเรื่องแบบว่าคล้ายๆแบบว่าอ้างอิงมาจากไอ้โตเกียวกูลหรือเปล่าวะผมก็น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับมันก็จะมีฝั่งกำจัดกูลนะครับผมแล้วก็ฝั่งกูลนะครับก็ผมจะเลือกไปฝั่งกูลไปนะครับ อันนี้เป็นสคริปต์ไม่มีคีย์นะครับผมก็ใช้ได้ทั้ง2ตัวรันเลยทั้งตัวรันนินจาแล้วก็ codex นะครับผมอ่ะอันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเคยดูแล้วนะ เดี๋ยวลิงก์ map เนี่ยใครที่หาไม่เจอเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครเรานะครับผมก็อันนี้เป็นการฟาร์มเลเวลนะครับ <coughs> เหมือนจะใช้เมาส์คลิกไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เป็นฟาร์มเลเวลนะครับ วิธีการดูเลเวลตรงไหนก็กดมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะ ตอนนี้ผมเลเวลแค่ 37 นะครับผม แต่ว่ายังเป็นกูลขั้นต่อไปยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ถึงนะ โอเค ก็ map ก็ไม่มีอะไรมากก็คือคล้ายๆแบบฟาร์มเลเวลนะ ใครที่เคยเล่น monster กูลก็ประมาณนั้นแหละนะครับคล้ายๆกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตรันสคริปต์นะครับผมก็สคริปต์แปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็วิธีการเอาสคริปต์แบบติดตามก็ทำคลิปสอนไว้ให้ที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับยกตัวอย่างสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดของผมนะก็ตัวนี้มันจะปรับไม่ได้นะครับมันอยู่ที่100นะก็อยู่ที่100ก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับของคนที่ไม่ได้เชื่อมต่อเมาส์บลูทูธเหมือนผมเนาะอันนี้ของพี่เมาส์บลูทูธไงพี่จะปรับเป็น150นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมจะเป็นพวก monster ที่เราต้องการจะฟาร์มนะก็เอาง่ายผมยังเวลน้อยอยู่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมนุษย์นะครับผม แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่แบบ <coughs> ที่มันไม่ใช่เผ่ากูลอะ ที่มันไม่ใช่แบบเกี่ยวกับไอ้พวกกูลอะมันจะมีอันนี้เป็นมนุษย์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมจะเลือกเป็น A นะครับผมเลือกขึ้นไป อันนี้ผมแนะนำนะใครที่เลเวลน้อยนะให้ฟาร์มพวกมนุษย์ไปก่อนนะครับ แต่ว่าก็จะมีคนในเซิร์ฟนี่แหละมาตีเราบ้างนะครับก็ช่างมันอ่ะแล้วก็เลือกตรงนี้ไป ส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นเขาเรียกว่า auto เปิดกรูนอัตโนมัตินะครับก็คือมันจะนั่นแหละขยายปีกออกให้อัตโนมัตินะฮะอันนี้ก็จะเป็นอัพ stat นะครับอัพ stat ของเขาก็มีบอกนะครับผมว่าเราจะอัพอะไรเนาะก็อันนี้จะเป็นเลือดนะครับอันนี้จะเป็นความแรงในการตีนะครับก็คือเป็นหางของเรานั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นโค้ดอะไรของเขาไม่รู้นะครับผมก็ให้ทุกคนกดไปเลยก็ได้นะครับใครที่เข้ามาใหม่นะเนี่ยมันก็จะใส่โค้ดให้อัตโนมัติประมาณนี้นะครับ โอเคหลังจากที่เรา setting ตามผมเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็มาเริ่มเปิด auto farm ตัวนี้นะครับผมวันนี้จะเป็น auto warp นะครับผมแล้วก็มันจะมี กูลเนี่ยมันต้องกินมนุษย์ด้วยนะครับมันก็จะมีกินมนุษย์อัตโนมัตินะครับแล้วก็เปิดไป3อันนี้เลยนะครับ อันนี้ก็สคริปต์ก็สามารถปิดได้นะครับ ประมาณนี้นะครับแต่ก็รอดูแล้วกันมันก็มีตีโดนบ้างไม่โดนบ้างนะก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าแบบเลือดเราเยอะมันก็จะตีตายเร็วหน่อยนะประมาณนี้นะครับ อันนี้ตามจริงสคริปต์มันปิดได้นะครับผมไม่ปิดผมแย่ไป นี่นะมันก็จะตีให้ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ตีโดนนะถ้าเอฟเฟกต์เลือดขึ้นอ่ะนี่นะครับมันจะกินให้อัตโนมัติเห็นไหมไอ้ที่เป็นเส้นเนี่ยคือมันกินให้เรานะครับ มันก็จะตีต่อนะครับ ต้องรอตัวติดนะครับต้องรอตัวติด เมื่อมันติดเนี่ยเมื่อมันติดกับผนังหรืออะไรสักอย่างอ่ะมันแบบมันจะตีโดนเห็นปะเนี่ยคือมันล็อกเป้านะครับผมแล้วก็ กิน มนุษย์ให้อัตโนมัตินะครับ เอาง่ายนะถ้าทุกคนอยากฟาร์มเร็วนะก็ มันก็แล้วแต่นะตอนนี้พี่มี status เท่าไหร่เลเวลนะครับผมถ้าผมกินไปตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มมาเท่าไหร่โอ้ก็เพิ่มมาเยอะอยู่นะ ครับผมก็ประมาณนี้แหละ มอนตระกูลนะครับมันไม่ใช่ว่า มันกูลอะไรสักอย่างแหละจำชื่อมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์แบบไว้ที่ใต้คลิปนะ ก็อาจจะอัดไปเร็วมันเร็วหน่อยอันนี้เหมือนจะได้เป็นหางของ อันนี้ปะ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ นั่นน่ะไอแฟนของพระเอกอะแฟนของไอทานากิอะนะ น่าจะเป็นหางตัวนั้นแหละนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดถูกไหมนะต้องขออภัยด้วย อ่ะไม่ตีให้ประมาณนี้นะครับถ้าอยากให้ตายเร็วหน่อยก็เลือกเป็นมนุษย์อันนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขอให้มันตีตายก่อน ค่อนข้างตียากนะครับผมเราต้องอัพห่างเราให้มันตีเร็วขึ้นนะ อ่ะถ้ามันตีตายยากนะครับทุกคนให้มาเลือกตรงนี้นะครับ มันก็จะตีแบบตายเร็วหน่อยนะครับ ประมาณนี้แหละ มันก็มนุษย์เหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าเราจะตีแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วนะครับ มันก็จะฟาร์มประมาณนี้แหละเนาะก็ของผมมันอัดคลิปไปด้วยมันอาจจะแหลกๆบักๆหน่อยนะครับก็ให้ทุกคนลองไปใช้เอาแล้วกันนะโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับจะไปละ เดี๋ยวขอตีไอตัวมนุษย์สักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับที่ผมเลือกไปเมื่อกี้นะ มันก็มีตีพวกกูลเหมือนกันนะแต่ว่าเลเวลผมน้อยไงเนี่ย อันนี้ก็มนุษย์เนี่ยตีตายเร็วมากตีน่าจะง่ายกว่านะครับไม่มีใครฆ่าด้วยนะ นี่เห็นไหมมันก็จะตายเร็วนะครับเพราะว่า มันตายเร็วมาก เดี๋ยวก็ตายแล้วเนี่ย เลเวลเกมนี้ค่อนข้างฟาร์มยากนะทุกคนต้องใช้เวลาจริงๆนะ คือแบบกว่าจะแบบอันนี้ได้นะครับของผมยังเลเวล37อยู่เลยนะ ผมก็จะกินแบบนี้นะครับตีตายแล้วก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ชูยากนะครับชูยากแต่ถ้าฆ่าได้ก็ดีนะครับ เลเวลมันจะได้อัพเยอะไง เนี่ยนะครับเมื่อกี้ก็กินไปแล้วนะครับหนึ่งตัว นี่ก็ตัวที่สอง โอ้เพิ่มมาเยอะอยู่นั่นแหละ จาก 396 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันกินอีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ เหมือนจะรอมอนเกิดนะครับมอนยังไม่เกิด นี่นะครับผม แล้วก็พอสู้ได้นะครับไม่ได้แย่ ก็ถ้าเลือดเต็มหลอดก็สู้ได้1ตัวแหละ คือไม่รู้เป็นไรคือตัวละครต้องติดก่อนนะครับ ถ้าติดแบบนี้แล้วก็นี่ตายแหละนะครับ ตอนนั้นเท่าไหร่ตอนนั้น300เท่าไหร่นะ มันก็ฆ่าได้แล้วกินมันอะเลือดก็เพิ่มเยอะด้วยนะครับ โอเคขึ้นมาเยอะอยู่ ประมาณนี้แหละครับทุกคนก็ค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับเรามีแบบตัว AFK ด้วยนะครับ โอเคก็คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผมขอตัวบ๊ายบายแล้วครับอยากนอน